สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มเหมือนเช่นเคยครับกับเรื่องราวของฟุตบอลอาเซียนโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ฟุตบอลไทยฮะเป็นที่ระอุเป็นที่เดือดกันเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวเราคุยกันอย่างต่อเนื่องกับเรื่องราวของทีมชาติของเรานะครับแต่ว่าวันนี้สรุปเริ่มต้นในกันที่ฟุตบอลหญิงนะครับในรุ่นเยาวชนกันสักหน่อยเป็นกำลังใจให้พวกเธอสักหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยมีใครรายงานสักเท่าไหร่ฟุตบอลหญิงของเรากำลังฟอร์มแจ่มเลยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ทีมชาติหญิงของเราในรุ่น U19 ทำการแข่งขัน U19 ชิงแชมป์อาเซียนนะครับแล้วก็จัดการเล่นงานใส่คู่แข่งนะครับอย่างอินโดนีเซียไปก่อนในนัดแรก6-1ครับยิงโหดมากนัดที่2นี่ค่อนข้างขาดเหมือนกันนะเจอมาเลเซียก็ยิงไปถึง7-1เลยทีเดียวนะครับทำให้เราสามารถยืนอยู่บนจ่าฝูงได้ด้วยการมีผลต่างประตูที่เสีย11ลูกนะครับมี6แต้มเต็มก็แน่นอนนะทะลุเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยนะนัดสุดท้ายจะเจอกัมพูชาฮะหวังว่าจะถล่มแหลกให้ได้อีกครั้งครับเพื่อความสะอกสะใจเพียงเท่านั้นพูดถึงเขมรนะครับข่าวนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนกันเลยทีเดียวนะครับในซีเกมครับเขมรนี่ได้ต่อสายตรงถึงไทยครับโดยมีการประชุมกันของคณะกรรมการประสานงานมนตรีซีเกมนะครับเพื่อถามถึงความคืบหน้าโดยรองประธานสหพันธ์กีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้อนที่ต้องหารือครับคือผู้ใหญ่ในวงการกีฬาของกัมพูชาครับมาเสนอกับตนเองและได้คุยโทรศัพท์เมื่อวันที่10มิถุนายนว่าสิ่งที่กัมพูชานั้นกังวลมีหลายเรื่องเลยนะครับเขามองเรื่องความปลอดภัยด้วยแล้วก็ปัญหาใหญ่ๆในอาเซียนคือถ้าไม่มีวีซ่าอยู่ได้ไม่เกิน7วันจากเดิม60วันกัมพูชาก็กังวลว่านักกีฬาจะต้องอยู่นานกว่านั้นส่วนทางเราก็บอกไม่มีปัญหาอยู่แล้วหารือกันได้เป็นประเด็นของรัฐบาลที่ต้องมีทางออกนะฮะและก็ยืนยันในหลายเรื่องที่กัมพูชาเคลือบแคลงว่าซีเกมเป็นเรื่องของกีฬาไม่ใช่เรื่องของการเมืองไม่อยากให้ไม่สบายใจนะพวกเราไม่มีอะไรเกี่ยวกับการเมืองอยู่แล้วนี่คือสังคมกีฬานักกีฬาไม่มีอะไรเป็นอริกันทางไทยฮะคุณชัยภักดิ์บอกว่ารอบที่แล้วนะกัมพูชาก็ต้อนรับหนนี้เรามีไมตรีนะคนไทยต้อนรับอย่างดีเช่นกันนะคุณชัยภักดิ์บอกไม่เป็นไรนะไทยไม่มีป่าเถื่อนแน่นอนแต่เรื่องเขมรโกโฮมนี่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันหักห้ามกันยากซึ่งเรื่องของฟุตบอลนะครับของเราก็แบ่งกลุ่มกันดิบดีนะก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มหาทีมแชมป์กลุ่มละ1ทีมแล้วก็อันดับ2ที่ดีที่สุด1ทีมจาก3กลุ่มนะก็จะไม่ต้องเตะแบบมาราธอนไม่ต้องเตะแบบทรหดเหมือนที่เคยเป็นนะครับมีเกมมากๆแบบนั้นไม่โอเคก็จะรีบเตะรีบจบได้พักผ่อนนะแบบเป็นสากลมากขึ้นและก็ของเราเนี่ยยืนยันว่าจะไม่ปิดลีกด้วยนะครับต้องก้าวผ่านสิ่งนั้นให้ได้แม้ว่าจะอยากได้เหรียญทองซีเกมจากฟุตบอลชายมากแค่ไหนก็ตามนะฮะแต่ผมว่าถ้าไม่ได้เนี่ยมาดามจะต้องเครียดแน่นอนเพราะแกก็หวังเอาไว้ก็ได้พูดกันแล้วแหละว่าขอสโมสรละ 2-3 คนนะก็น่าจะโอเคอยู่นักเตะก็ได้จะได้นักเตะที่ดีพร้อมแต่ว่าต้องดูทากายุกินิชิกายะว่าเขาจะจูนทีมได้เร็วแค่ไหนเพราะว่าล่าสุดในการอุ่นเครื่องนั้นฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะครับนั่นก็คือที่บอกกล่าวเล่าความกันกับเรื่องซีเกมขยับกันมาที่เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็ เมื่อเช้าพูดคุยเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของอิชิอินะครับที่ได้ออกมาพูดถึงกรณีที่ผู้คนถามถึงเยอะนะครับเบนเดวิดทำไมต้องกลายเป็นแค่ตัวสำรองทั้งที่ฟอร์มดีตลอดมานะครับก็อย่างที่บอกว่าอิชิอิบอกมองว่าเบนน่ะดีไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่ามีคนที่ทำงานได้ดีกว่านะครับยืนตำแหน่งได้ดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเกิดดราม่ากันมันก็เลยมีสถิติที่กางขึ้นมาครับว่าเบนฟอร์มเป็นยังไงนะฮะคือเบนลงสนามไปเนี่ยสัมผัสบอลไป28 ครั้งนะฮะเวลาเขามีไม่เยอะจ่ายสำเร็จเนี่ย19 ครั้งสำเร็จไป17 คอร์สเข้าเป้าเนี่ยมีโอกาส1ครั้งคอร์สเข้า1ครั้งเลยเลี้ยงบอลผ่าน4ครั้งรวดนะฮะชนะการดวลทางภาคพื้นดิน7ทำได้6ครั้งถือว่าโอ้โหเกือบจะเป็น 100% ในหลายๆสถิตินะมันชี้ชัดยังไงเสียเบนก็ทำได้ดีกว่าหลายๆคนนะครับเอชิอิอาจจะมองในเรื่องของการเข้ากับระบบทีมหรือเปล่านะถึงได้พูดออกมาหลายฝ่ายก็อยากให้อิชิอิมองถึงข้อแก้ไขต่อไปนะครับผิดแล้วต้องรีบแก้ไม่มีเวลามาคิดอะไรเยอะโดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นก็คือการเรียกตัวเก๋าเข้ามาประคองทีมครับหลายคนที่ยังเล่นดีอยู่ธีติพันธ์พ่วงจันทร์สารัชอยู่เย็นหรือธีราทรบุญมาทันนะครับให้สควอตทีมของเราเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นจากที่ดูบางนะครับเพราะทุกคนเข้าใจดีว่าอิชิอิณเวลานี้แกเป็นเหมือนน้ำเชี่ยวครับเมื่อได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้วยากที่จะคืนคำเหมือนกันแกยึดมั่นในอุดมการณ์ของแกนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้คนพูดถึงกันมาเยอะแล้วล่ะนะครับเรื่องผู้เล่นอายุเยอะที่เอามาประคองนี่เป็นทีมชาติชุดใหญ่นะคือถ้าจะลองเนี่ยให้อิชิลองในเกมที่มันเป็นเกมอุ่นเครื่องดีกว่าพอเกมหลักทางการยังไงก็ต้องการใช้ตัวประสบการณ์นะครับอย่างธีราทรบุญมาทันเป็นผู้คนที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดในโซเชียลนะครับซึ่งความเคลื่อนไหวของธีราทรก็มาแต่เช้าตรู่นะฮะแกก็โพสต์รูปของแกนั่งเหงาๆอยู่ในยิมนะแล้วก็ไปเรียกหาสัสลักไหประโคนแล้วก็ฉัตรชัยอยู่ไหนฮะฉันมาเรียกความฟิตอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะฮะคือจริงๆเนี่ยพร้อมเล่นนะฟิตได้นะโชว์นั่งในยิมเลยแต่ว่าอิชิยืนยันว่าเขาต้องการสร้างทีมใหม่จริงๆจึงไม่สามารถที่จะเรียกธีราทรก็เหมือนไปทางคู่ขนานกันเป็นโลกคู่ขนานที่บรรจบกันไม่ได้สักทีนะฮะหากจะไปมองหลายๆผู้เล่นนะครับก็อายุ30บวกกันแล้วในวัย35เนี่ยเชื่อว่าธีราทรประคองได้อยู่แล้วปัจจุบันก็ไม่ได้เล่นเป็นแบ็กซ้ายแล้วนะก็หุบเข้ามายืนกลางเน้นการทำเกมมากกว่ามันอยู่ที่เขาครับว่าเขาจะยอมคืนคำแล้วทำตามจุดประสงค์ของแฟนๆหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องของอิชิแต่ต้องตัดสินใจครับเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบผลงานของเขาอยู่แล้วแต่โดยส่วนตัวผมไม่อยากเห็นการเปลี่ยนโค้ชนะตอนนี้ยังไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่นะฮะผูกแล้วอิชิต้องแก้เองอย่างที่บอกแต่สำหรับอีกทีมนะครับตอนนี้แฟนบอลไม่ได้คิดแบบนั้นครับเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอนสัญชาติครับถึงจะสู้มาเลได้ฮะนะตอนนี้คือถ้าให้เจอกันอีกรอบเนี่ยเหงียนก็ทำแนวหลังมาเลกระดิกไม่ได้แน่นอนนะดูแล้วครับโดนกดอยู่ฝ่ายเดียวเอาจนอยู่อ่ะ 4-0 มาเลโหดจริงครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเราไปเจอมาเลเราจะสู้ได้ไหมนะเพราะว่าปกติแล้วเราเจอในบูกิจาริวมันก็ลำบากอยู่แล้วนะครับอันนี้นี่ใช้อเมริกาใต้นี่โอ้โคตรโหดเลยลงนัดแรกนะเล่นโคตรเข้าขาแล้วก็กดเวียดนามอยู่หมัดเลยนี่เวียดนามขึ้นเลยนะเนี่ยเวียดนามขึ้นเลยเนี่ยเราควรโอนผู้เล่นเหล่านี้มาให้ครบองค์ครับถึงจะสู้มาเลเซียได้บอกตัวเองโอนไม่พอครับชวนไทยโอนด้วยฮะนี่ฮะเอายังไงดีไทยแลนด์ครับกอดคอกันอยู่เพื่อนรักเหลือแต่เราเท่านั้นที่ยังเน้นกับเลือดนิยมอยู่มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงเถอะนะเหงียนบอกจะได้ไม่ต้องอายกันนายเปลี่ยนฉันเปลี่ยนนะจริงๆเหงียนเปลี่ยนก่อนนั้นไม่ต้องอายแล้วครับโอนเหงียนส่วนเซินมาได้คนอื่นก็โอนมาได้นะเหลือเราอยู่เรายังเลือดไทยเข้มข้นอยู่นะครับแต่ก็มีบางคนที่ไม่ปลื้มกับแนวคิดนี้นะครับอย่างคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าเวียดนามและประเทศไทยถึงจะสูญเสียแต่ต้องรักษาตัวตนเอาไว้ญี่ปุ่นไม่ได้โอนสัญชาติแต่ผู้เล่นยังคงเล่นในยุโรปสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการวิสัยทัศน์แบบญี่ปุ่นนะครับต่อให้นั่งดูที่บ้านจงภาคภูมิใจนะว่างั้นก็ไม่รู้ละครับว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงนะเพราะไทยยังไม่ได้ลองถ้าลองนี่จอห์นบาโจอายุเยอะเลยยังเนี่ยจำไม่ได้แล้วอายุเขาน่าจะโอนได้เล่นมานานแล้ววิกเตอร์คาโดโซพวกนี้นะมันต้องครบวาระเขา5 ปีในไทยแต่ยากเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในความคิดของผู้หลักผู้ใหญ่เท่าไหร่นักการโอนสัญชาติแต่ถ้าหาลูกเสี้ยวเนี่ยผมว่าพอมีลุ้นนะหาจากคุณปู่ของเขาหรืออะไรเหมือนพวกอินโดเนี่ยอย่างทริสตองโดเนี่ยก็ได้มาจากปู่นะอพยพมาอยู่ไทยพ่อนี่มาเกิดอยู่ที่เมืองไทยเลยได้สัญชาติไทยนะอาศัยเสี้ยวแบบนี้คือในเมื่อมาเกิดที่ไทยถ้านับรุ่นพ่อแม่เขาก็เป็นไทย 100% ไปแล้วนะเพราะว่าอพยพมานานแล้วนะต้องอาศัยแบบนั้นเอาแฟนบอลไทยก็น่าจะโอเคกว่านะครับแล้วแต่มุมมองนานาจิตตังว่ากันไปนะช่วยแก้ไขทีมชาติไทยของเราต้องเดินหน้านะไปมัวจมปักไปบ่นอยู่นั่นไม่เกิดประโยชน์หาเรื่องช่วยกันแก้ไขดีกว่านะนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากที่เนเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้านายจ๋า